สวัสดีครับนี่กายอีเกมเมอร์นะครับ เกมที่คุณกำลังรับรับชมก็คือ Crisis Action นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว map สุดเจ๋งของเพื่อนผมนะครับ นี่ครับ map สุดเจ๋งของเพื่อนผมครับ
Smoke out! Clear! Go, go, go! Okay, let's go. Round start. Fire in the hole! Reloading. Double kill. Double kill. Fire in the hole! Go crazy! Unstoppable! Reloading.
มาช่วยให้คะแนนเพื่อนผมหน่อยนะครับ คะแนนไอ้เนี่ยครับ แค่นี้นะครับ บาย